คาถาบูชาพระแม่ย่าสุโขทัย มนต์ขอลาภ มงคล นมัสการพระพุทธเจ้า นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อะหังวันทามิ ขะพุงผีมหาเทวตา รักขันตุ สะทาตุมเห อะนุรักขันตุ ภะวะตุสัพพะมังคะลัง สัพพะลาภัง สะทาโสตถี ภะวันตุเม